คุณแม่ที่ไปตลาดเลยครับผม ฮะ
เรียนไปตลาดจะเข้า
โอ้ ไปเบิ่งว่า มีหยังมาเฮ็ดสู่ทั้งบ้านเบิ่งเนาะ
จ้ะ
อ่ะไปไปฟ้าไปฟ้ามาเด้อ อืม ไหนล่ะคุณแม่ ไปตลาดมา
เป็นพวง
โอ้ซื้อผักมาเต็มมือเลย <coughs> ได้หยังมา
อันนี้ใกล้บ้านบ้านอีหลีแล้วนี่พ่อ
ไปเฮ็ดหยังกินละบาดเฮา โอ้ผักพร้อม
กัน
อ่ะเดี๋ยว
ตัวไก่จ้ามื้อเนี่ย
ได้ไก่มาแล้วก็จัดการชำแหละเลยแม่นบ่คุณแม่
จ้า
เครื่องปรุงครับผม
เครื่องปรุงยายนุ่งตำข่าตะไคร้ หอมแดงพริกแห้งพริกสด
อ่ะสำหรับผักก่อน
เน้นใบมะกรูดกับอันนี้ใบ กะเพราปลา ใบกะเพราปลามา
เอาละครับปรุงได้เลย นี่เครื่อง
คั่วเครื่องให้มันสุกสักก่อน ยายนุ่งอีสานล้วนๆเลยนะจ้ะอันนี้ผงปรุงรส ผงปรุงรส น้ำปลาร้าอย่าไปหน่อยนึงกัน เกลือจ้ะ ชูรสนิดนึง
หัวเครื่องอะมันหอมๆพี่น้องเอาใส่ใบมะกรูดจักหน่อย
จ้ะ หอมหวนกัน <laughs> อ่า
หอมแล้วก็แม่ใส่เลยไก่
หอม
คั่วไก่จะสุก
ป๊าดสิกินหมดบ่ล่ะนี่พ่อ
เกลือแพรเกลือแพร
เพื่อแพ้
แล้วคั่วไก่สุกกันเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
โอ้โห
อืม กับข้าง
เอาอีกนิดนึงคุณแม่
อบตอนนิดนึงจ้ะ
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วคุณแม่
โอ้โห
คั่วไก่กัน
คั่วไก่ปกติเพิ่นเสียตอนหน่อยได้พ่อ
เฮ้ย
อันนี้
เอามัดแบบ
นายฮ้อยละมักตอนใหญ่จ้ะ
มักแซ่
คล้ายๆเราคล้ายๆไก่ไต่น้ำ
ชิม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 
อืม
อุ้ยหนักมันเลยคุณแม่
ซ้ำนี่แหละจ้ะขัวไก่น้ำซ้ำนี่แหละ
เป็นไง
โอ้โห สุดยอด
เสร็จแล้วเตรียมผัก
เผาปลาที่รอคอยไปประกวดไปใส่
ใส่หลาย
อื้อหือ ไก่มันหมอใหญ่ เอ๊ะเห็นปะ <laughs> นี่ละเอาเอาแค่หอมๆจ้ะ
คั่วไก่แบบบ้านๆสไตล์ลูกทุ่ง
จ้ะ สุดยอดไปหาหมองกินพ่อเฮา
ผักยกยกมาเลย
ตายาย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไอ้กระดกกระเด็กอยู่คือ
<laughs> ขัวไข่ขัวไก่เบ้ย
มา น้อง
มื้อนี้เมนูคั่วไก่ว่าซั่นว่า
หัด
อยากหยังก็เลือกกินเอาเลือกกินเอา ก็พอได้มาฝากพี่ตอนน้อง <laughs> มาเด้อจ้าเด้อ พี่น้องทางไกลทางไกลมากินน้ำกันขัวไก่ จ้ะ ไปได้ผักแป้นมาโอ้ก็คิดอยากอยู่ มาเด้อจ้ะ มื้อนี้บ่ได้ซดน้ำดอกมื้อนี้ ขัวเอา <laughs> จำเอา เป็นจังได สุดยอดปะ อืม
เพื่อดีอ่ะนะ
อืม ซื้อมึงพอ จับเลย
เอิ้นไปยัง
ผักแป้น
ยิงก็เต่าหู
เจ๊น้องอยากได้พันมันอยู่
มันก็ยิงก็เต่าหูตัวผัก บางสูตรก็จะสิใส่น้ำมันเนาะในการเฮ็ด
จ้ะ มื้อนี้
ในในหอยก็จะลงบ่มักน้ำมัน
สูตรอีสานล้วนๆ <coughs>
ร่อนดีครับ
มันหอมกะเพราปลานะพ่อเนาะ
ตุนหยอดน้ำไปเรื่อยๆ ร่อนเลย
เฮาบ่ได้ไป กินใส่เฮามีแต่เฮ็ดกินเอง <laughs> น้ำบ่เจาะพอได้จำ
วัตถุดิบมันอยู่ใกล้ๆตัวเฮานี่แหละ
<coughs> อืม ก็ดีเนาะ
บางที่เฮาก็เด็กไก่มาเฮาก็จักเฮ็ดหยังแหน่มีต้มลาบ
<laughs>
ลองเฮ็ดแบบนี้แบบคั่วไก่แล้วมัน คั่ว
พอลองเฮ็ดอัน ลาบไก่จังมือปะ ลาบลาบ แขกเขาไหม ลาบลงแขกแต่มันกินยากเลยเนาะ สมัยเขาเป็นเด็กหน่อย <laughs> สับกระดูกใส่พร้อม
ใส่กระดูกพร้อม อยากจะบีม
ไปเทียบสามตัวคนสี่สิบคน ยิ้มเลยว่ะ <laughs> เอาสูตรนั้นปะ
นี่ สูตร ขนาดไก่บ้านยังเปื่อยปานนี้
นางหอยเพิ่นยันหนึ่งแต่เพิ่นกินบ่ได้ ผมบอกว่าโอ้โหยายน้องสยางนะ
หาอยู่หากินไปครับผม มีหยังเราก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ว่า ต้นทุนชีวิตเรามันน้อยเนาะบางอืม เราก็กินตามที่เรามีอะ บ่อยากไปแข่งขันกับไผดอกครับ อยู่กับสองตายาย
เห็นดีแท้
ไปที่ว่าเซื่อๆในกระตั้งเนาะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วล่ะ ได้อยู่ได้กิน
ไก่ตัวหนึ่งก็กินบ่หมดสองคนตายาย ได้กินสองเที่ยว
ขอสำคัญรู้จักเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับผม
น้ำนัวนัวพ่อ
น้ำมันออกมาจากตัวไก่
จ้ะ หวานดีดี
ก็ตุ๋น ไก่
เจียวเลยบ่ได้จำ จำน้ำขัวไก่ มันแซ่บกว่ากันนะ <laughs> ร้อนขนาดเลย
บางมื้อก็กินอยู่ร้านบางมื้อก็ กินบ้านสวนบางมื้อก็กินอยู่บ้าน
แล้วแต่สถานการณ์ <laughs>
บ้านกับบ้านสวนก็บ่พอกัน เป็นป่าคือกัน
ป้าเขาปลูกผักมาไว้กินอยู่ร้าน เนื้อไม่ได้ติดดูกเลย
ร่อน
<laughs> ร่อนมาเลย ไม่ได้กินโดนแล้วผักแป้น
อ่า เอากินน้ำก่อนเพิ่นจะมัน <coughs> เอาไว้เอาแล้วคืนยาก
เขาจะว่าผู้ใดกินเขาแล้วกินน้ำปลอมเขาแล้วเด้
อืม นั่นแบบ
ยอมรับป่ะ ยายน้องบ่เฒ่าเด้ เด็กกินไก่ <laughs>
ไก่บ้านไก่นี่พวกเฮาก็ไปหาซื้อตามตลาด ตามตลาดที่ให้บ้านเฮาเพิ่นออกมา
แม่น
ก็สิแม่นจักไก่บ้านแท้ไก่ไก่บ้านเทียมเฮาก็บ่ฮู้ล่ะแต่ว่าเพิ่นว่าไก่บ้าน
เพิ่นเพิ่นติดว่าใกล้บ้านเนาะ
อืมแต่คือไก่บ้านอยู่
จ้ะ
คืออยู่ ส่งคือ <laughs>
เขาก็ไว้เนื้อเชื่อใจกันนั่นล่ะ เพราะว่าใกล้บ้านเขาก็ใกล้บ้านนั่นแหละ
ก็เทียงมันบ่ขึ้นดอก
อืม
มันเลี้ยงอยู่บ้านเนี่ย
แม่น อืม เนื้อแทรกข้อมันแต่ยัง ได้กินหมดเลย <laughs> หล่อนออกมาเลย จำนำ
อืมอิ่มเลยแม่
อืม
อิ่มอ่ะ
นี่เขาหมดฟ้าแล้ว
อืม
อ้าโถ
โอเค
โอเคอิ่มเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวนุ่งไปถ่ายแล้วกันจะเข้ากันน้ำมันนัวไหม น้ำมันแซ่บๆ เดี๋ยวเก็บร้านแล้วยังค่อยกินต่อป่ะ เดี๋ยวมันจะโดน กันพี่น้องเบื่อก่อน
เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆนะแล้วแล้วกินให้เบิ่งพร้อม
จ้า จ้า
อืม เอาล่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อพี่น้องคือเก่าล่ะครับกดไลค์กดแชร์
จ้า นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาจ้ะ
ครับผม
มื้อนี้ยายนุ่งกับนายฮ้อยอิ่มแล้วจ้ะขอตัวกันเด้อจ้ะเด้อสิไปเก็บดำต่อ
อยู่ดีไม่แห้งครับ
สวัสดีจ้า